Proud of Thai นี่คือยังไงครับ
ด้วยความที่เป็นบริษัทนมข้นหวานของคนไทย และเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และเรารับใช้คนไทยมากว่า หกสิบ ปีแล้ว บริษัทก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนวัตกรรมมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เป็นผู้นำการตลาดเลยนะคะทำเป็นถุงอะค่ะ แล้วก็พร้อมฝาเกลียวที่เปิดปิดง่าย เพื่อให้สะดวกกับการใช้ในสังคมยุคใหม่อะเวลาไปที่เกาหลีอะค่ะ พอเราเห็นผลิตภัณฑ์เราวางอยู่บนชั้นจำหน่ายสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตใจกลางเมือง ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ
Brand Inside Executive วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดครับ เจ้าของแบรนด์นมตรามะลินะครับเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่ครบ หกสิบ ปีแล้วครับเราจะมาฟังกันว่า story หรือเรื่องราวของมะลิเป็นยังไงบ้าง และตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุดถนอมกรรณสูตนะครับกรรมการบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมเกริ่นครับว่าปีนี้เป็นปีที่ครบ หกสิบ ปีของมะลิด้วย และยังทราบมาว่าธีมของมะลิปีนี้คือ Proud of Thai ในฐานะที่เป็นผู้บริหารครับ อยากให้พี่หนึ่งขยายความให้ฟังนิดนึงครับว่า Proud of Thai นี้คือยังไงครับ
ก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะ ด้วยความที่เป็นบริษัทนมข้นหวานของคนไทย และเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และเรารับใช้คนไทยมากว่า หกสิบ ปีแล้ว สัญลักษณ์ดอกมะลิ และชื่อผลิตภัณฑ์ ก็บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างชัดเจนค่ะ เราผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานสากล ได้รับการรับรอง แล้วก็ยอมรับนะคะ นอกจากจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว เราก็ได้ส่งออกไปจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก หลายครั้งที่เวลาไปตรวจตลาดหรือไปเจอค่ะ อย่างเวลาไปที่เกาหลีอะค่ะ พอเราเห็นผลิตภัณฑ์เราวางอยู่บนชั้นจำหน่ายสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตใจกลางเมือง ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ
อยากให้พี่หนึ่งเล่าเรื่องของตราครุฑที่บริษัทได้รับหน่อยครับ
ด้วยความที่บริษัทนะคะรักษามาตรฐาน แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้ช่วยเหลือสังคมมาอย่างสม่ำเสมอ จนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บริษัทก็ได้รับพระราชทานตราครุฑ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยค่ะ
ทราบมาว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมะลิให้การสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ประกอบการมาตลอด เรียกว่าอยู่เคียงข้างกันเลยเนี่ยอยากให้พี่หนึ่งเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บริษัทก็มีนโยบายที่จะให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ เวลาเซลล์ออกไปพบลูกค้าตามต่างจังหวัดก่อนออก เราก็จะอบรมให้ความรู้เขา เวลาไปเยี่ยมลูกค้าเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำลูกค้าได้ถึงสถานการณ์ตลาดในปัจจุบัน แล้วก็กลยุทธ์วิธีการต่างๆ เวลาเซลล์กลับเข้ามาในแต่ละเดือนนะคะ เราก็จะมีการจัดประชุม แล้วก็ให้เซลล์มาแบ่งปันสิ่งที่เขาได้ไปพบเจอตอนที่เขาออกตลาดนะคะ เพราะแต่ละพื้นที่แต่ละภาคก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะได้ให้ทางบริษัทนะคะได้ปรับนโยบายและกลยุทธ์ทางการตลาดได้ทันสถานการณ์ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือได้ถูกวิธีค่ะ บางครั้งเราก็จะมีสูตรใหม่ๆนะคะ เพื่อออกไปให้ร้านค้าที่เป็นชากาแฟเพื่อจะได้เพิ่มยอดขายของเขาด้วยอะค่ะ เราดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะคะ เสมือนครอบครัว อันนี้เป็นหลักสำคัญที่ทำให้เราเป็นคู่ค้ากันมาถึง หกสิบ ปีค่ะ
ฟังเรื่องราวของการอยู่เคียงข้างคนไทยของมะลิมาตลอด หกสิบ ปีแล้วนะครับ อยากให้พี่หนึ่งยกตัวอย่างหน่อยครับว่ามีเคสไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะในทุกสถานการณ์นะคะ นมตรามะลิค่ะก็ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือว่าตอนที่มีโรคระบาด บริษัทก็มีนโยบายในการจัดตั้งมะลิแคร์ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้วก็ได้จัดหาวัคซีน เพื่อที่จะมอบให้แก่พนักงาน ให้กับคู่ค้าของเรา แล้วก็ผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงวัคซีนในช่วงที่มีการระบาด แล้วเราก็จัดสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็เตียงสนามในชุมชนที่อยู่รอบตัวบริษัทที่สมุทรปราการ แล้วก็ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของโรงงานของเรา
ในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องช่วงโควิดระบาดนะครับ มีเรื่องของราคาสินค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราทราบว่าสถานที่ไหนจุดไหนนะคะ ที่ผู้ประกอบการมีปัญหาเราก็จะให้ลดราคาสินค้าให้เพื่อที่จะได้ลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการได้สามารถหารายได้เลี้ยงชีพได้
ขอย้อนกลับมาถามเรื่องของมะลินิดนึงครับ ช่วงที่ผ่านมาผมจะเห็นว่ามะลิเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะนะครับ อย่างแพคเกจจิ้งเป็นต้น ผมเองก็มีประสบการณ์ส่วนตัวกับการใช้แพ็กเกจที่เป็นหลอดทำให้สะดวกสบายมากเลยครับ อยากให้พี่หนึ่งเล่าให้ฟังครับว่านวัตกรรมของมะลิเนี่ยนอกจากเรื่องของแพคเกจจิ้งแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวอื่นยังไงบ้าง
บริษัทก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนวัตกรรมมากนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ เราเป็นบริษัทแรกเลยที่ทำนมข้นอยู่ในกล่อง ยู เอช ที ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ได้ทำชาไทยกาแฟเย็น แล้วก็ชาเขียวอยู่ในกล่องที่พร้อมดื่มได้เลย หลังจากนั้นเราก็เป็นผู้นำการตลาดเลยนะคะ ทำเป็นถุงอะค่ะ แล้วก็พร้อมฝาเกลียวที่เปิดปิดง่าย เพื่อให้สะดวกกับการใช้ในสังคมยุคใหม่อะ
ที่ผ่านมามันจะเป็นกระป๋อง บางทีเปิดใช้แล้วถ้าต้องปิดมันก็อาจจะลำบาก ถ้าเป็นผู้ประกอบการที่ใช้ปริมาณมากๆเนี่ยเป็นถุงแล้วเป็นฝาเกลียวนี่สะดวกเลยนะครับ
คือทุกครั้งที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่หรือนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เราก็จะหาข้อมูลจากผู้บริโภคก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ตอบรับโจทย์ความต้องการในตลาด
นอกจากเรื่องนวัตกรรมที่เกี่ยวกับแพคเกจจิ้งแล้วครับ นวัตกรรมที่เกี่ยวกับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่หนึ่ง
ค่ะ แล้วก็มีนมข้นถั่วเหลืองซึ่งจะออกตอนเทศกาลทานเจในทุกปี แล้วนอกจากนี้ในหลอดนะคะ ที่เราทำหลอดหลอดบีบออกมาใหม่ ก็จะมีรสชาไทยนมเย็น ซึ่งเป็นรสชาติคุ้นเคยของคนไทยนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตสำหรับเด็กๆ และอีกสองรสชาติที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจนมข้นในประเทศไทยนะคะ ก็คือนมข้นที่ปราศจากไขมัน และนมข้นที่ปราศจากไขมันที่มีน้ำตาลน้อยกว่า เราทำมาเพื่อเอาใจคนรักสุขภาพนะคะ แต่เรายังคงรสชาติในสูตรดั้งเดิมของเราไว้ค่ะ
เห็นทราบมาว่ามีเรื่องของการ co-branding ด้วย อยากให้พี่หนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ปีที่แล้วอะค่ะเราก็ได้เปิดตัวนะคะ เราได้ co-branding กับแบรนด์ใหญ่อันดับโลกโอวัลติน เป็นโอวัลตินกับนมมะลิอยู่ในหลอดบีบอะค่ะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาก
และสำหรับในปีนี้นะครับ
ปีนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาอย่างแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดู
สุดท้ายครับอยากให้พี่หนึ่งเล่าแผนจากนี้ของมะลิให้ฟังหน่อยครับ
บริษัทยังคงที่จะมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าของคนไทยที่ดีที่มีคุณภาพ พร้อมนวัตกรรมใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค เพื่อเป็นการตอกย้ำความเป็นเจ้าแรก และเป็นแบรนด์นมข้นหวานอันดับหนึ่ง ที่อยู่ในใจผู้ประกอบการและผู้บริโภค ให้สมกับความเป็น Proud of Thai ค่ะ
และนี่นะครับเรื่องราว Proud of Thai ของมะลิครับแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า หกสิบ ปีครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
ขอบคุณ